รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ
อืม
Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณและคุณกวี จงกิจถาวรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสลามัดเสียง
ค่ะ ทักทายแบบนี้แปลว่าคุณกวีอยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าที่ต้องโทรทางไกลมาจากอินโดนีเซียก็เพราะว่ามีข่าวสำคัญที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียค่ะ กำลังเจอปัญหาใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ประธานาธิบดีวิโดโดเนี่ยกำลังต่อสู้กับพลังประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่จกวีเสนอให้นายตำรวจชั้นหนึ่งเนี่ยชื่อโบดีกุณาวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นผบตรนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับเมืองไทยใครมาเป็นผบตรในประเทศไทยก็จะเป็นประเด็นการเมือง ครั้งนี้เป็นศึกหนักอันแรกของประธานาธิบดีจกวีนะครับว่า
ค่ะ
เขาเนี่ย จะมีบารมีพอไหม เพราะตอนนี้
ค่ะ
นะครับมีประชาชนที่สนับสนุนจกวีออกมาประท้วงนะครับ รวมทั้งภาคประชาสังคมบอกว่าเขาไม่ควรนะครับ
ค่ะ
เข้าไปนะครับ ร่วมกับพิธีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตัวเขานะครับ เพื่อ แสดงความยินดีกับ พลตำรวจนายพลตำรวจคนนี้ที่ชื่อโบดี้กุณวันนะครับ ซึ่งได้รับการ โปรโมทให้เป็นผบตรของอินโดนีเซีย ทั้งนี้เป็นเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันมานี้
ค่ะ
ทางด้าน คณะปราบปรามทุจริตของอินโดนีเซียเนี่ยออกมาว่า นายบูดี้เนี่ยมีประวัติไม่ค่อยดี โกงเงินราชการแล้วก็มีเงินฝากอยู่ในต่างประเทศมีบัญชีลับเนี่ยมีเงินเป็นหลายพันล้านนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ควร จะให้เป็นผบตรนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นก็คือว่า ทาง สมาชิกพรรค นะครับใน รัฐสภาเนี่ย ได้ตอบรับแล้วก็รับรองนะครับให้ผ่านว่าให้นายโบดี้กุณวันเนี่ยเป็นผบตรได้แล้วก็ผู้ใหญ่ของพรรค พี ดี ไอ นะครับก็สนับสนุนรวมทั้ง มาดามแมกกวาตรีบุตรี รวมทั้งรองประธานาธิบดี จูซุคาร่านะครับซึ่งมาจากพรรคโกค่านะครับแล้วก็ คนอื่นๆนะครับแสดงว่านายบูดี คนนี้มีเส้นสายดีมากแล้วก็ ต้องการนะครับ ที่จะเข้ามาเป็นผบตรนะครับอันนี้คือเป็นวิกฤตใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คนอินโดนีเซียก็พูดกันว่าโอ้ต้องรอดูนะเข้ามาห้าเดือนแล้ว ยังไม่เจออะไรเด็ดๆนะครับเจอน้ำมันนะครับก็ลด ราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ตอนนี้มีข่าวล่าสุดอีกเหมือนกันว่าจะมีแผน ว่าจะต้องอาจจะต้องเพิ่มน้ำมัน เพิ่มราคาอีกแล้วเพราะว่า ทางรัฐบาลเนี่ย หาเงินมา ไม่พอนะครับและยิ่งน้ำมันยิ่งลดเท่าไหร่ แรงกดดันที่มีต่อ โจโกวีก็มีมากขึ้นครับ
ก็คืออาจจะเป็นภาระอันใหญ่หลวงใช่ไหมคะคุณกวีเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าราคาน้ำมันโลกตกต่ำราคาน้ำมันก็ควรจะถูกสิแต่นี่กลายเป็นว่าราคาน้ำมันลงแต่ไปขึ้นราคาน้ำมันแต่ว่าคืออันนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่สมัยที่มีการอุดหนุนน้ำมันกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกมากเพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันที่จะต้อง
อืม ค่ะ ส่งออก
นำเข้าน้ำมัน ส่งออกส่งออกใช่แต่นำเข้าน้ำมันฮะเพราะว่า
อืม อืม
ส่งออกน้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันที่เขามีโควต้ามีการทำสัญญาไว้นานเป็นการ
ค่ะ
ห้าหก ปีล่วงหน้าที่จะต้องส่ง
ค่ะ
สำหรับตัวเองเนี่ยน้ำมันเหล่านี้มาใช้ไม่ได้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำเข้าครับ
อืม อืมค่ะแล้วในประเด็นของการแต่งตั้งนายตำรวจใหญ่ขึ้นมาเป็นผบตรอย่างที่คุณกวีว่าเนี่ยก็แสดงว่านายตำรวจคนนี้ต้องมีแรงส่งทางการเมืองโดยเฉพาะทางฝั่งของ พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลอย่าง พี ดี ไอ พี ใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นเนี่ยคงขึ้นมาไม่ได้
ใช่แน่นอน โอ้แน่นอนที่สุดแล้วก็บทบาทของบูดี้กุณวันนี่เหมือนกับผบตรในประเทศไทย
อืม
มากๆเลยมีเส้นสายแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับผู้นำในกรณีนี้เป็นคนที่ใกล้ชิดกับ
ค่ะ
แมกวาตีบุตรีเรียกว่าเดินตามหลังกันแล้วก็รู้รับลมคมในดีนะครับ
อืม
แล้วก็นักการเมืองอื่นๆเนี่ยต้องการอาศัยผบตรคนนี้เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นคนประสานงานแล้วก็ทำเรื่องนะครับนี้จนทำให้มีนักข่าวเขียนบทความออกมา สองสาม บทรวมทั้งเพื่อนผมด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกว่านี่เป็นความพยายามที่จะลดอำนาจของบรรดาสสแล้วก็บทบาทของรัฐสภาในการตรวจสอบนะครับทุจริตในรัฐบาลของ อินโดนีเซียแล้วก็มีการยกตัวอย่างว่าในยุคสมัยของประธานาธิบดีโซซิโลบัมบังยุตโยโนนั้นพอ คณะปราบปรามทุจริตแห่งชาติของอินโดนีเซียเนี่ยประกาศชื่อออกมาว่าคนเหล่านี้นะครับในคณะรัฐมนตรีของประธานาธิบดีบัมบังเนี่ยมีประวัติไม่ค่อยดีอาจจะด่างพร้อยเรื่องโน่นเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางประธานาธิบดียุตโยโนเนี่ยสั่งปลดออกทันทีนะครับแต่ในกรณีของจกวีเนี่ยห้าเดือนที่ผ่านมามีการแต่งตั้งบุคคลที่ทางคณะกรรมการปราบปรามทุจริตอินโดนีเซียเห็นว่ามีประวัติด่างพร้อยแต่ปรากฏว่าทางจกวีนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ในกรณีของผบตรบูดี้กุณวันคนนี้อาจจะเป็นวิกฤตการณ์ครั้งแรกนะครับที่จะพิสูจน์ว่า
อืม
ประธานาธิบดีวิโดโดคนนี้เนี่ย จะมีทีเด็ดที่จะต่อสู้กับพรรคร่วมแล้วก็แรงกดดันจากผู้ใหญ่ในพรรคนะครับตัวเขาเอง
อืม ค่ะ
ตัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กับใครแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
นายจกวีก็มีชื่อเสียงว่าเขาสามารถที่จะใช้แรงกดดันจากประชาชนให้ภาคประชาสังคมออกมาเย้ยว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 ไม่หยุดไม่หย่อนนี่นะครับ
อืม
แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้นำมากดดันพรรคว่าให้เลือกคนอื่นแทนนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าภายใน สองสาม วันนี้เนี่ยผลจะออกมาว่าจะเป็นอย่างไรครับ
คุณกวีอยู่ที่อินโดนีเซียเนี่ยมองเห็นสภาพบรรยากาศที่นั่นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋ออินโดนีเซียเนี่ยถ้าไปเดินตามท้องถนนเนี่ยนะครับก็ก็จะเห็นบรรยากาศอย่างหนึ่งแต่ถ้าเข้าไปใน
ค่ะ
ศูนย์การค้าก็จะมี บรรยากาศอีกแบบนึงในศูนย์การค้านี่จะเห็นว่าร้านศูนย์การค้าที่นี่เนี่ยมีร้านหรูหราเต็มไปหมดนะครับแบบชนิดที่เมืองไทยเห็นแล้วต้องชิดซ้ายไปเลยนะครับ สู้ความสุรุ่ยสุร่ายของแพงๆเนี่ยแบรนด์เนมต่างๆซึ่งบางทีประเทศไทยยังไม่มีไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าออกเดินท้องถนนทะลุตามซอยแล้วก็จะเห็นถึงความยากจนอย่าลืมนะครับว่าอินโดนีเซีย รายได้ถัวเฉลี่ยประจำชาตินี่ต่ำมากนะครับต่ำที่สุดรองจากฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะ
ก็คือ ไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ
กรณีของไทยนี่ ห้าพัน กว่านะครับของ มาเลเซียนี่ก็ประมาณ เก้าพัน นะครับฉะนั้นจะเห็นว่าระดับ
ค่ะ
ความแตกต่างนะครับในสังคมอินโดนีเซียยังสูงมาก คงจำกันได้เมื่อปีที่แล้วในรายการนี้บอกว่าในจาการ์ตาเนี่ยจะมี คนขายทอฟฟี่นะครับ
ค่ะ
เคยเห็นไหมครับเวลาคนขายทอฟฟี่ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะขายเป็นถุงๆแต่ในอินโดนีเซียเนี่ยสามารถซื้อทอฟฟี่เนี่ยเป็นเม็ดๆได้ซื้อบุหรี่เป็นมวนๆได้เคยสังเกตไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีใครซื้อบุหรี่เป็นหนึ่งมวนหรือทอฟฟี่หนึ่งเม็ด
อืม ก็ก็พอมีนะคะ อย่างเช่นเขาไปขอซื้อปลีกตามร้านชำเล็กๆอะนะคะบุหรี่เนี่ย
อ๋อเหรอมีเลยก็อ๋อ
แต่แต่ถ้าถึงขั้นซื้อเป็นเม็ดนี่มีแต่เด็กๆหรือเปล่าคะไม่ไม่แน่ใจอืม
อ๋อนี่ก็น่าจะเห็นว่าระดับรายได้นะครับแล้วก็ในอินโดนีเซียเนี่ยจะเห็นมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่นั่งอยู่ในซอกมุมเล็กๆมีเตาไฟ
ค่ะ อืม
น้อยๆนะครับมีกาเล็กๆนะครับชงชาชงกาแฟที่เป็นผงๆสำเร็จรูปขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
และบางทีก็มีขายน้ำร้อนมีอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งนวดตีนนวดมืออะไรด้วยนะครับก็เป็นสิ่งซึ่ง
ค่ะ
หารายได้พิเศษให้กับคนอินโดนีเซียนะครับที่ที่อยู่ในชั้นล่างครับ
ค่ะนอกจากกลุ่มอาชีพแบบนี้เนี่ยอาชีพอะไรที่คุณกวีไปแล้วเห็นจนชินตาบ้างไหมคะเหมือนจะอาจจะมีพวกคนงานโรงงานเหมือนบ้านเราไหม
คืออินโดนีเซียเนี่ยมี ประชาชนเยอะมากเยอะที่สุดในอาเซียนมากที่สี่เป็นอันดับโลกนะครับ อันดับสี่ของโลกฉะนั้นคนอินโดนีเซียเนี่ยมีการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศใกล้เคียงอย่างเช่นประเทศมาเลเซียซึ่งมีถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคนและประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับรวมทั้งตะวันออกกลางอื่นๆแต่
อืมค่ะ
ทางรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยพยายามชักจูงไม่ให้พวกเขาออกไปนะครับบอกว่าให้กลับมาอย่าไปทำงานนอกประเทศเลยนะครับมันอันตรายแล้วก็
อืม ค่ะ
การคุ้มครองก็ก็ไม่ทั่วถึงนะครับจะเห็นว่าอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้มีนักบริหารรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายแล้วตอนนี้ทางถนนหนทางใน กรุงจาการ์ตาเนี่ยจะติดมากเนื่องจากมีการก่อสร้าง เส้นทางต่างๆในรถไฟใต้รถไฟใต้ดินซึ่ง ถูกให้ เป็นแผนที่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็กว่าจะเริ่มทำได้ก็ต้องใช้เวลาสิบกว่าปีครับ
เอ๊ะเห็นก็บอกว่าเอ่อการจราจรในกรุงจาการ์ตาเนี่ยติดขัดอย่างมากเขาบอกว่ากรุงเทพเรายังอายนี่จริงไหมคะ
ใช่ ในสมัยก่อนเนี่ยพอพูดถึงรถติด ในกรุงเทพเนี่ยทุกคนก็จะสั่นหัวแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ในกรุงมะนิลานะครับในในกรุงจาการ์ตาเนี่ย
ค่ะ
รถติดนี่ติดเป็นชั่วโมงฉะนั้นคนจะรู้สึกเบื่อมากแล้วก็ไม่อยากออกไปไหน
อืม ค่ะ
นะครับเวลาจะเดินทางไปสนามบินนะครับจะต้องไปก่อนประมาณสี่ชั่วโมงมิฉะนั้นอาจจะไปไม่ทันนะครับเพราะบางครั้งฝนตกแล้วก็ฝนตกก็จะทำให้ถนน
อืม อืมค่ะ
ตรงไปที่สนามบินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ช่วงหนึ่งจะถูกน้ำท่วมนะครับทุกคนรู้ดีว่าจะต้องรีบไปรีบมิฉะนั้นจะไปไม่ทันนะ
ค่ะ อืม อืมค่ะอันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลใช่ไหมคะที่คุณโจโกวีเนี่ยที่บอกว่าจะต้องเลิกอุดหนุนด้านน้ำมันแก่ประชาชนเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยที่เคยใช้อุดหนุนเนี่ยเอามาเป็นทุนในการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องนั่นเป็น
อืม
ประเด็นหนึ่งซึ่งโจโกวีใช้ในการขึ้นราคาน้ำมันในขณะที่ราคาน้ำมันโลกเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับและตอนนี้ยังมีความพยายามที่บอกว่าอาจจะต้อง เพิ่มราคาน้ำมันอีกนะครับอย่าลืมนะครับว่าปีที่แล้วหลังจากรับเข้า มาเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีก็ได้ ประกาศงดให้ความช่วยเหลือนะครับ สนับสนุนราคาน้ำมันจนทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย ขึ้นสูงมาตอนนี้อาจจะต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่เพิ่มขึ้นในขณะที่ราคาน้ำมันลดลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายรัฐบาลโจโกวีเป็นอย่างมากครับ
เห็นบอกว่าทาง ฝั่งของซูเบียนโตปราโบโวเนี่ยเคยประกาศเอาไว้นะคะว่าตอนแรกก็ดูปลองดองกันดีบอกว่าอาจจะร่วมแรงร่วมใจกันทำงานแต่ตอนหลังเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะประกาศตัวเป็นศัตรูอีกรอบหนึ่งนะคะและตอนนี้เนี่ยโจโกวีทำท่าว่าจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยคุณกวีคิดว่าตอนนี้การเมืองใน อินโดนีเซียค่อนข้างที่จะเริ่มดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆหรือยัง
อ๋อการเมืองอินโดนีเซียเนี่ยเป็นการเมืองที่ดุเดือดอยู่เสมอเป็นการเมืองที่เต็มไปด้วย
ค่ะ
เพชรตัดเพชรนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับอย่างเช่นนายมักกวาตีบุตรี
ค่ะ
ผู้นำการค้าต่างๆผู้นำพรรคการเมืองต่างๆนะครับพวกเศรษฐีทั้งหลายล้วนมีส่วนในการกำหนดชะตาชีวิตการเมืองแทบทั้งสิ้นมีแต่นายโจโกวีเท่านั้นเองนะครับผอมๆร่างคนนี้เนี่ยเป็น
อืม อืมอืม
ผู้นำที่ขึ้นมาได้โดยอาศัยแรงสนับสนุนจากประชาชนตอนนี้ประเด็นมีอยู่ว่าเขายังสามารถที่จะรักษา
อืม ค่ะ
พฤติกรรมเขานะครับ ได้ไหมเขาสามารถจะตัดสินใจแล้วก็มีอิสระโดยที่ไม่ผูกติดกับพรรคที่สนับสนุนเขาให้เป็นประธานาธิบดี ตั้งแต่ครั้งแรกได้ไหมนี่เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบครับ
อืม ค่ะ ต่อให้คุณโจโกวีเนี่ยทำตัวติดดินขึ้นรถเมล์ไปทำงานก็ตาม แต่ว่าถ้าประชาชนเนี่ยยังรู้สึกว่าโหตัวเองเนี่ยลำบากมากขึ้น ต่อไปนี้ราคาน้ำมันก็แพงขึ้น แน่นอนค่าครองชีพก็สูงขึ้นเนี่ย คุณกวีคิดว่าจะไปรอดเหรอคะ
อ๋อทางอินโดนีเซียเนี่ย คงมีวิธีที่จะจัดการกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับประชาชนอินโดนีเซียเนี่ยโดยทั่วๆไประดับรายได้ก็ยังต่ำนะครับของกินก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันแพงกว่าเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ราคาอาหารที่ขายในในใน ในท้องตลาดนะครับฉะนั้นทางรัฐบาลจะต้องระมัดระวังมากยิ่ง
อืม
จกวีฉะนั้นจึงมีการ ปรับราคาแล้วก็ ดูเรื่องต่างๆดัชนีราคาสินค้าแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อครับ
อืมค่ะ แล้วในเอ่อบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นว่าย่านสีลมของเราเนี่ยเป็นย่านของคนทำงานนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศที่เราจะเห็นกันอย่างชินตา อย่างในอินโดนีเซียเนี่ยในในย่านธุรกิจของเขาเนี่ยคนที่เขาไปทำงานเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงคะ เพราะว่าบ้านเขาก็ยังสวมผ้าคลุมผมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ อ๋อสวมสำหรับคนที่เคร่งครัดทางด้านศาสนานะครับ
อืมค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งก็ไม่ได้สวมส่วนหนึ่งก็แต่งกาย ในชุดแบบ เก่าคุณย่าคุณยายเนี่ยใส่มานะครับ
อืม
ส่วน คนอื่นๆนั้นสังคมอิสลามของอินโดนีเซียนี่ดีมากครับเป็นสังคมเป็นสังคมที่แบบว่าเปิดมากๆนะครับคือยังเป็นสังคมที่ทานเหล้าได้แล้วคือซื้อของอะไรได้แต่ในมาเลเซียทำอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ อืม
ถ้าถ้าทำไปแล้วถูกตำรวจวัฒนธรรมจับแล้วก็ติดคุกนะครับหรือว่า ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ แต่งงานกันนั่งคุยกันเนี่ยอาจจะโดนมีปัญหาว่า
ค่ะ อืม
เป็นชู้กันนะครับแต่ในสังคมอินโดนีเซียเรื่องแบบนี้ไม่มีฉะนั้น
ค่ะ
สังคมอินโดนีเซียเป็นสังคมอิสลามที่ทันสมัยสายกลางที่มีพลวัตมากเรียกว่า เป็นประเทศชั้นนำเลยแล้วตอนนี้ในระหว่าง ประเทศทั้งหลายในโลกนี้อินโดนีเซียเนี่ยกลายเป็นประเทศชั้นนำ ที่มีประชาชนมากแล้วก็มีประชาธิปไตย ที่มาจากเสียงประชาชนอย่างแท้จริงนะครับดีกว่าทุกประเทศด้วยซ้ำไป ดีกว่ามาเลเซีย
อืมค่ะแล้วเอ่อที่คุณกวีไปเห็นเนี่ยนะคะสภาพของคนทั่วไปที่เขาอยู่ในอินโดนีเซียณตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเราประเทศไทยเนี่ยคุณกวีคิดว่าเมืองไหนอาจจะพูดจริงๆน่าอยู่กว่ากัน
อ๋อความน่าอยู่ของจาการ์ตานะครับมีอยู่ที่ความหลากหลายของวัฒนธรรมแล้วก็จาการ์ตานี่ก็กว้างใหญ่โต
ค่ะ
เหมือนกับกรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วก็ ถามว่าแออัดไหมผมคิดว่ากรุงเทพเนี่ยแออัดกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าถนนหนทางของอินโดนีเซียเนี่ยอย่างเช่นตามสุเดียมันหรือเป็นถนนสีลมของเขาเนี่ย
ค่ะ
ของเขาถนนกว้างมากนะครับไม่เหมือนของไทยเนี่ยเดินข้ามไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบเมตรของเขาเนี่ยร้อยกว่าเมตรนะครับกว้างมีถนน สิบกว่าเลนนะครับไปกลับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเดินข้ามต้อง ข้ามสะพานถึงจะข้ามได้นะครับไม่มีใครวิ่งตัดถนนนะครับ
ค่ะ อ่าในเมื่อเรากำลังจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยแน่นอนเราต้องแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างเวลาคนไทยจะไปญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาต้องมีข้อคำแนะนำบอกว่าเราควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรและอย่างเราจะไปอินโดนีเซียเนี่ยต้องมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
อ๋อข้อควรระวังหรือไม่นั้นน่ะก็เหมือนกับที่เราเดินทางไปยังจังหวัดภาคใต้นะครับเพราะว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่ประเทศที่นับถือศาสนา
ค่ะ
อิสลามฉะนั้นเรา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับวัฒนธรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นสุภาพสตรีไทย ถ้าจะเข้าไปใน มอสในสุเหร่าอะไรก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยมีผ้าคลุมหัวเป็นต้นครับ
ค่ะแล้วอย่างตรงส่วนไหนบ้างไหมคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยน่าจะสนใจอะค่ะเป็นอารยธรรมโบราณที่อยู่ในจาการ์ตามีไหมคะ
คนไทยส่วนมากเวลามาเนี่ยก็จะมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติของอินโดนีเซียเพราะว่าในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในอินโดนีเซียเนี่ยมีของที่ระลึกที่รัชกาลที่ห้าให้เป็นของขวัญ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ไว้เป็นหลักฐานของการมาเยือนนะครับในในช่วงที่
ค่ะ
ประเทศไทยกำลังพยายามจะหาวิธีปกป้องเอกราชนะครับสร้างแรงสมดุลนะครับกับต่างประเทศที่พยายามที่จะเอาไทยเข้าไปอยู่ในอาณานิคมของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษแล้วก็แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
รัชกาลที่ห้าตอนนั้นยัง ยังหนุ่มอยู่ก็ได้เดินทางมาที่ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียเพื่อศึกษาว่าคนที่นี่เนี่ยมีวิธีจัดการกับกองทหารคนที่เป็นอาณานิคมมาปกครอง คนท้องถิ่นเนี่ยเราจะทำอย่างไรเพื่อที่ให้เรามีอิสรภาพ
อืม ค่ะและคำถามสำคัญเลยค่ะคุณกวีคะมีย่านคนไทยหรืออาหารไทยบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าแรงงานไทยมาทำงานในอินโดนีเซียเนี่ยไม่มีมีแต่ทำงานบริษัทไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่มีกิจกรรมในนี้อย่างเช่นบริบริษัทของปตท.นะครับบริษัท ขุดแร่ต่างๆนะครับอันนี้เป็นบริษัท
อืม
ที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นสยามซีเมนต์เป็นต้นนะครับมี สามสี่ บริษัทใหญ่ๆเท่านั้นครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ค่าเงินอินโดนีเซียถูกมาก ไปไหนต้องหอบเงินกันเป็นฟ่อนเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเงินอินโดนีเซียเนี่ยหนึ่งดอลลาร์แลกได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น
โอ้โฮ
สองพัน นะครับฉะนั้น
ค่ะ
เวลา ในสมัยก่อนที่ผมทำงานเนี่ย
ค่ะ
ในอาเซียน Secretariat นะครับสำนักเลขาธิการเนี่ยผมได้เงินเดือนถึงห้าสิบห้าล้านรูเปียนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ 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 ข้าวจานเท่าไรตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นข้าวจานประมาณยี่สิบห้าบาทตอนนี้กินเนี่ยจานหนึ่งสี่สิบห้าบาท
อืม
เมื่อเมื่อวานนี้ยังไปทาน ชาเลยถ้วยหนึ่งยังประมาณเจ็ดสิบบาทเลยคนธรรมดาทานไม่ไหวแล้วครับนอกจากคนที่ทำงานมีรายได้ประจำ
อืม เจ็ดสิบ บาทเลยเหรอคะ
ใช่
แต่จะว่าไปถ้าเทียบกันเนี่ย กาแฟ Starbucks ก็เท่าไรอะคุณกวี ร้อยกว่าบาทนะอืม
แต่ Starbucks ใช่ Starbucks ที่นี่ก็ก็แพงกว่าเช่นกันแต่ที่นี่เนี่ย กาแฟเนี่ยมีร้านที่ ท้องถิ่นเนี่ยของคนอินโดนีเซียเยอะมากเขาไม่ค่อยชอบทานกาแฟต่างประเทศเท่าไหร่เพราะว่าอินโดนีเซียมีกาแฟมากมายอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ เดี๋ยวพอพูดถึงอินโดนีเซีย เดี๋ยวขอ อนุญาตแวะไปฟิลิปปินส์นิดนึงไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยเสด็จเยือนฟิลิปปินส์นะคะ คุณกวีคะ ประเทศที่มีประชากร แคทอลิกมากที่สุดในในหมู่เพื่อนบ้านเอเชียเราเนี่ยนะคะ แล้วก็พระสันตะปาปาท่านก็ทรงอย่างที่เรารู้รู้กันอยู่นะคะว่าท่านก็ทรงรู้เรื่องไปทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ท่านทรงมีความคิดที่ค่อนข้างจะรอบคอบ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทันสมัยอะค่ะ เพราะล่าสุดเนี่ยคงจะทำให้ประธานาธิบดี เบนิโตอากิโนของฟิลิปปินส์แทบจะพูดไม่ออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรียกร้องให้ปราบปรามคอร์รัปชัน แล้วก็เรียกร้องให้มีความเท่าเทียมกันในสังคมค่ะคุณกวีคะ เพราะว่าอากิโนบอกว่าตอนเข้ามาเนี่ยสัญญาว่าจะมาปราบคอร์รัปชัน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ใช่อาคิโนตอนนี้อยู่ในฐานะลำบากมาก
อืม
แล้วก็ ประชาชนเบื่อหน่ายมากต้องรอจนถึง
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับสองพัน
อืม
สองพันสิบหก ถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่การเดินทางของการเยือนครั้งนี้ของโป๊ปฟรานซิสเนี่ย
ค่ะ
สร้าง ความนิยมมากเพราะว่าคนฟิลิปปินส์เป็นคนที่เคร่งครัดศาสนาคริสต์มากๆนะครับจะเห็นว่าคนไทยคนคนฟิลิปปินส์โทษในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
พอถึง วันสุดสัปดาห์ก็จะหาโบสถ์เข้านะครับ
ค่ะอืม
ซึ่งเป็นชีวิตจิตใจของคนที่ของคนฟิลิปปินส์ครับ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าโป๊ปทราบหรือยัง แต่สื่อตีแผ่กันเต็มไปหมดแล้วบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเหมือนทำผักชีโรยหน้า คือก่อนโป๊ปจะมาเนี่ยเอาเด็กจรจัดเด็กเร่ร่อนเนี่ยค่ะ คุณกวีเอาไปขังใส่กรงเลยนะคะ ใส่กรงจริงๆเลย แล้วบางคนก็เอาไปถูกล่ามติดกับเสาเนี่ย ซึ่งมันเป็นเขาบอกว่า เอ่อ ต้องการที่จะทำให้ภาพของเมืองดูดี แต่เหมือนกันซุกไว้ใต้พรมอะค่ะ
ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องธรรมดาผมยังจำได้เลยว่าตอนที่ประเทศไทยจัดงานการประชุมสุดยอดครั้งแรกของเอเชียยุโรปนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีการตั้งเพดานนะครับเพื่อไม่ให้เห็นภาพสลัมคลองเตยผมยังจำได้เช่นกันเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อือฮึ
Potemkin Village นะครับหมู่บ้าน Potemkin ซึ่งเป็นเรื่องราวในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับ
อ๋อ อืม เป็นยังไงคะ
ซึ่งทางผู้นำรัสเซียเนี่ยเขาสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเพื่อหลอกลวง
อืม ค่ะ
ผู้ผู้นำของในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ของกษัตริย์ในในในรัสเซียเนี่ยที่เดินทางมาตรวจราชการก็เลยสร้างหมู่บ้านปลอมขึ้นมาบอกว่าทุกอย่างดีเลิศหมดเขาเรียก
อืม
Potemkin Village ครับ
อ๋อ ก็คือสร้างภาพว่าถ้าไปก็ให้ไปที่หมู่บ้านนั้นทุกอย่างจะดีหมดใช่ไหม
จึงเรียกว่าใช่ก็ประเทศไทยเนี่ย
อืม
Potemkin Village เนี่ยเต็มไปหมดเลยลองไปต่างต่างต่างจังหวัดดูสิ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ พอดีคุณกวีอยู่ไกลถึงอินโดนีเซีย แต่ว่าเรื่องโจโกวีนี่ก็เป็นเรื่องด่วนเหมือนกัน เพราะคนก็อยากรู้ว่าโจโกวีจะว่าไปก็เป็นขวัญใจคนไทยเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นผู้นำที่ติดดินเราหวังนะคะ อยากให้เขามาเยือนเมืองไทยบ้างค่ะคุณกวีคะ
ตอนนี้คงจะต้องรอนานนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเยือนประเทศอื่นที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่านั่น
อืม อืม
อันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมไม่แปลกใจถ้าเขาไปเยือนอินโดนีเซียก่อนเพราะว่าจะมีการประชุม summit ที่อินโดนีเซียมาเลเซียมาเลเซียใน
เอามาเลเซียมาเลเซีย อืมอืม
ในวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับหลังจากนั้นอาจหลังจากนั้นอาจจะไปสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นประเทศท้ายๆด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืมไม่เป็นไรค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ไทยอินโดจะดีก็ตาม
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดี ขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรค่ะ และดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อน พบกันใหม่วันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Terima kasih.
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย